สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนกาละแมร์ พัชรศรีเช็คอินประเทศไทยเรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานและได้มีข่าวว่าเธอนั้นจะย้ายประเทศแล้วหรือเปล่าเพราะว่าเธอนั้นได้ขายคอนโดหรูในราคา สิบแปด ล้านบาทสำหรับกาละแมร์ พัชรศรีเบญจมาศโด่งดังจากการทำหน้าที่เป็นพิธีกรรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงซึ่งเป็นรายการที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธอเป็นอย่างมากและเคยมีผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องแก๊งชะนีกับอีแอบและต่อมาจากการที่ก่อนหน้านี้ถูกพูดถึงอย่างหนักในโลกออนไลน์หลังพิธีกรชื่อดังกาละแมร์ พัชรศรีนั้นได้รีวิวสินค้าโอ้อวดเกินจริงจึงทำให้ถูกตรวจสอบและดำเนินคดีมากถึงเจ็ดคดีจนตนเองได้ออกมาประกาศขอโทษสังคมและขอยุติหน้าที่พิธีกรทุกรายการอย่างไม่มีกำหนดซึ่งก่อนหน้านี้ทางกาละแมร์ พัชรศรีได้ออกมาประกาศขายคอนโดหรูราคา สิบแปดจุดสี่ห้า ล้านซึ่งก็ทำเอาชาวโซเชียลหลายคนต่างเข้ามาถามว่าทำไมถึงขายคิดจะย้ายประเทศถาวรเลยไหมล่าสุดทางด้านกาละแมร์ พัชรศรีก็ได้กลับมาประเทศไทยแล้วและทันทีที่เจ้าตัวกลับมาก็ได้บินตรงไปเที่ยวที่ภูเก็ตทันทีหลังมีกระแสข่าวว่าเตรียมย้ายถิ่นฐานเนื่องจากประกาศขายคอนโดแต่งานนี้ก็เป็นการคอนเฟิร์มแล้วว่านั่นเป็นเพียงแค่ข่าวลือโคมลอยเท่านั้นครับอย่างไรก็ตามเธอนั้นไม่ได้จะย้ายประเทศตามที่ข่าวออกมาแต่อย่างใดเธอนั้นแค่ไปเที่ยวพักผ่อนเท่านั้นส่วนเรื่องคอนโดที่เธอขายนั้นเป็นเพราะเธอทำเอาไว้ให้เช่าเพียงเท่านั้นแต่อย่างไรนั้นต้องดูกันต่อไปว่าเธอจะเคลื่อนไหวอย่างไรต่อไปครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ